ชุดขยายท่อทองแดง Super Star ตัวลูกขยาย เจ็ด ชิ้น เจ็ด ขนาดขนาดหนึ่งทับสี่จนถึง หนึ่ง นิ้ว เหมาะกับการใช้งานในงานของท่อทองแดงงานแอร์งานเครื่องปรับอากาศนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวชุดขยายท่อทองแดงในแบรนด์ Super Star นะครับสินค้าที่แถมเข้ามาในกล่องนะครับจะมีในส่วนของตัว reamer นะครับเป็น reamer แล้วก็มีแถมให้ข้างในด้วยนะครับส่วนตัวลูกขยายนะครับจะมีให้ทั้งหมด เจ็ด ชิ้น เจ็ด ขนาดตั้งแต่ขนาดหนึ่งทับสี่จนถึง หนึ่ง นิ้วนะครับผมมีให้ครบแล้วเหมาะกับการใช้งานในงานของท่อทองแดงงานแอร์งานเครื่องปรับอากาศนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวการใช้งานให้ดูนะครับว่ามีขั้นตอนการใช้งานยังไงบ้างนะครับอ่าเบื้องต้นคือเราเปิดออกมานะครับ ขยายออกมาผมจะขยายท่อสามทับแปดนะครับหยิบลูกขนาดสามทับแปดจะมีขนาดบอกชัดเจนนะครับที่ตัวลูกขยายนะครับ ใส่เข้าไปครับแค่นี้ครับอ่าประมาณนี้นะเสร็จแล้วนำท่อที่เราตัดแล้วก็ reamer เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อ่า วิธีขยายนะครับค่อยๆบีบครับ ค่อยบีบแล้วก็ง้างออก แล้วก็หมุนหมุนตัวท่อทองแดงนะครับ อ่าแล้วก็ง้างออกแล้วก็หมุนครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนครบรอบนะครับ อ่าเดี๋ยวมันจะสุดเองนะครับ อ่า ปุ๊บเราก็จะได้ชุดขยายท่อทองแดงที่ เนียนสวยแบบนี้ครับคอไม่แตกนะครับ ฟิลการใช้งานหรือความรู้สึกการใช้งานเนี่ย ขนาดค่อนข้างโอเคนะครับตัววัสดุ ใช้ได้เลยครับเคลือบสีมาเรียบร้อยดีนะครับ ขนาดไม่เทอะทะนะแล้วก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับแล้วก็ข้อดีก็คืออย่างที่บอกครับเขามีทั้งเจ็ดขนาดในชุดเดียวเราพกแค่กล่องนี้กล่องเดียวไปทำงานได้เลยนะครับแล้วก็ การใช้งานไม่ยากอย่างที่คิดนะครับง่ายกว่าการที่เรามาตอกนะครับใช้ได้เลยครับแล้วก็ราคาเหมาะสมกับคนที่จะเริ่มต้นการทำงานเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศงานท่อทองแดงนะครับผมโอเคครับวันนี้ขอฝากไว้ด้วยครับกับ เอส ที หนึ่งร้อย เอ แบรนด์ Super Star ชุดขยายท่อทองแดงครับผม